สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยอะโวคาโดค่ะ อันนี้ก็พันธุ์บูเจ็ตนะคะ ได้เวลาใส่ปุ๋ยหมักแล้วค่ะ ว่าจะใส่หลายวันแล้ว ยายก็ไม่มีเวลา วันนี้ได้โอกาสก็เลยต้องมาใส่ปุ๋ยให้อะโวคาโดเราสักหน่อยนะคะ เอาปุ๋ยหมักโรยๆรอบต้นค่ะ เราก็ใส่ห่างจากต้นนะคะ อย่าไปใส่ชิดต้นนะคะ อันนี้ ชายพุ่มนะคะ เดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดู อันนี้ชายพุ่มค่ะ ยายก็จะโรยตรงชายพุ่มเลยนะคะ โรยห่างๆจาก ต้นเขานะคะ ใส่นิดๆหน่อยๆยายจะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปุ๋ยหมัก ที่เราหมักเองนะคะ ยายก็ใส่ห่างจากต้นนะคะ อย่าไปใส่ชิดต้นเขานะคะ เดี๋ยว ต้นเขาจะตายค่ะ ใส่ห่างๆเข้าไว้ค่ะ ประมาณสักสองคืบ ห่างจากโคนต้นประมาณสักสองคืบนะคะ อันนี้คือพันธุ์ปีเตอร์สันนะคะ อันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ใส่ห่างจากโคนต้นเหมือนกันนะคะ โรยรอบๆต้นเขาค่ะ ยายใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่ทีละนิดค่ะ ใส่ แต่เราขยันใส่หน่อยนะคะ อาทิตย์ละครั้งก็ดีค่ะ โรยรอบๆโคนต้นนะคะ ปุ๋ยหมักไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันไม่แรงนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำตามเลยนะคะ ทุกครั้งที่เราใส่ปุ๋ยค่ะ เราต้องรดน้ำตามเลยค่ะ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในการใส่ปุ๋ยอะโวคาโดวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ